วัฒน์เสาชัย นายแพทย์ประจำสนามก็นายแพทย์สุนัยสุขรวดนะฮะแดงมาแล้วครับนี่คือครูโบ้น้ำพองนะ คุณพ่อมาป้อนน้ำถอดมงคลเองนะฮะ ส่วนทีมงานฝ่ายโน้นตัวแทนของป๋าพวงพุทธิพงศ์ปุกรำนะฮะ มาป้อนน้ำถอดมงคลให้กับด้านของเจ้าเพชรดำนะฮะ ป๋าพวงวันนี้ลืมอ่านคาถามานะฮะเลยให้ลูกน้องขึ้นแทนนะฮะ ห้ายกครับท่านผู้ชมนะฮะ ดูกันห้ายกนะฮะมาชมยกที่หนึ่ง แดง น้ำพองขอนแก่นนะฮะ ในขณะเดียวกันที่น้ำเงินเอกราสังบุรีรัมย์นะ ผู้ตัดสินนี่จากสุรินทร์นะครับจากศรีขอรภูมินะ เรามาชมยกหนึ่งขยับเข้าไปครับ ดู ได้หนานะ สำหรับทางด้านของแบงค์ชาตินะ นี่คู่นี้ก็สู้กันระหว่างอีสานเหนือกับอีสานใต้นะฮะ แดงก็ดาวดังจากโซนอีสานตอนเหนือนะฮะ น้ำเงินก็อีสานใต้นะ ขยับใกล้ๆพยายามออกแข้งซ้ายครับซ้ายของเพชรดำนะฮะ ในขณะที่ขวาของแบงค์ชาตินะฮะ ใครออกก่อนก็ถือว่าได้เปรียบครับยืนคนละทางนะ โอ้ขวานี่ปล่อยเปรี้ยงกันไปติดการของเพชรดำนี่ขยับเตะเจาะนะ เจาะที่บริเวณต้นขาของเพชรดำชื่อชั้นประสบการณ์เพดานบินพอกันนะ ยังไม่เคยเจอกันมาก่อนนะฮะ ก็ถือว่าเป็นชุดเกรดเอที่น่าติดตามมากๆนะ ขยับเข้าไปครับพยายามตีกันเชียงขยับเข้าหานะทางด้านของแบงค์ชาติ เพชรดำก็ คอยจับทางกับเอาหมัดซ้ายครับนี่พยายามต่อยซ้ายแล้วก็แทงเข่าซ้ายครับแบงค์ชาติดันไปติดเชือกกรรมการบรรกิจจับแยกมาอ่ะแยกมาสู้กันใหม่ ยกแรกนะครับวันนี้ขอบคุณท่านผู้ชมที่ ติดตามรับชมแล้วก็ขอบคุณอย่างสูงขอบคุณพี่ที่ ให้การสนับสนุนกับทุกท่านที่มาให้กำลังใจ ขอบคุณคุณแม่บุญเรียนธนสุนทรสุดแล้วก็ท่านสจกิตศักดิ์สารงาม ท่านสจสายเพชรผาเสียเนินแล้วก็ท่านสจ สรยุทธ์ริมาภิรักษ์นะฮะ รวมให้กำลังใจอยู่ในขณะนี้ที่ลืมไม่ได้ก็พ่อเมืองของสตึกของเรานะ ท่านนายอำเภอ สันทนาชันถาวรนะฮะที่ให้กำลังใจอยู่กับเราไปจนถึงมวยเลิกนะฮะดูครับ นะครับซ้ายของเพชรดำในพยายามออกนะ โอ้ลูกหนักไปนะครับ ของหนักมาแล้ว จบยกที่หนึ่งครับพักดื่มกาแฟแป๊บหนึ่งครับเดี๋ยวมานะ ก็ถือว่าแค้นข้ามปีนะฮะ มีโอกาสมาทวงแค้นที่ โดมอเนกประสงค์ ของพี่น้องชาวอำเภอสตึกครับคาดว่าครั้งต่อไปนะ แว่วๆว่า งานประเพณีแข่งเรือยาวปีนี้มีมวยให้ชมแน่นะครับ
เพชรลุงเพชรลุงนพเดชมวยไทย
ท่าน
พบเสียหยองด้วยครับ พบเสียหยองเวลานี้เลยครับ
ยกสองครับ ดูว่า วันนี้เตรียมหมัดมาแล้วทางด้านของแบงค์ชาติครับเตรียมหมัดขวามาแล้ว ในขณะที่แข้งซ้ายของเพชรดำเนี่ย มือตกไม่ได้ครับแบงค์ชาติมีโอกาสหล่นได้เหมือนกันนะซ้ายหนักเหมือนกันครับเพชรดำนะ อ่า ดูเหมือนกับผู้บรรยายบอกนะนะครับหมัด เนี่ยเอาหมัดมาต่อยครับพยายามต่อยนะครับไม่ครับ ดูครับจับตาดูหมัดขวานะครับ หมัดขวากับแข้งซ้ายอ้าวพยายามบวกครับมาสิแน่จริงมาสิแบงค์ชาติบอกมาสิครับ แน่จริงไม่ต้องถอยครับเพชรดำมาสู้นนท์หมัดขวามาต่อยซ้ายแข้งซ้าย อ่าขวาครับ ขวาพยายามหยับ แข้งขวาไปต่อยซ้ายแข้งโอ้โหซ้ายเอาแล้วครับไม่กลัวนะครับ เอาแล้ว มีโอกาส มีโอกาสลงไปนอนเป่าฝุ่นเกมสั้นสกอร์สั้นได้เหมือนกันนะ ดูว่า ลูกหนักลูกแรงของแบงค์ชาตินะพยายาม โอ้โหนี่ครับเตะ เตะด้วยสันแข้งนะครับเนี่ยศอกไม่เอาบวกโอ้อ้าวเอาสายยอดนะครับ แม่แล้วเพชรดำนะ โอ้โห โดนลักษณะอย่างนี้จะไม่ใช่งานง่ายของเพชรดำเหมือนกันแหละครับ โดนทีมีพูดบ้างนะครับ นับนะครับ โดนนับนะครับเพชรดำนะ ยกสองนะฮะ ต้องเอาคืนนะเพชรดำนะ บวกครับไม่มีอะไรจะเสียแล้วครับเอาแล้ว ไปโดนนะไปโดนก่อนครับเพชรดำเอาเสียมา เข้าเอาแล้ว สองสู้คืนนะ จบยกสองครับ เวทีมวยโรงงานวรัตนบุรีตำบลธาตุอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์ไปชมแปดคู่เอกครับท่านผู้ชมครับวันนั้นนะแปดคู่เอกจัดไว้ในค่าตัวเนี่ยรวมๆสามแสนนะฮะอ่ะส่วนใครเจอใครเดี๋ยวผมแจ้งให้ทราบช่วงเบรกลึกๆนะอ่ะไปชมยกที่สามนะ ยกสามนะ ต้อง ต้องบล็อกให้อยู่นะครับ เออ นี่ครับมือมือตกเลยมีโอกาสโดนนะทางด้านของเพชรดำนะ ลอยหน้าลอยตาไม่ต้องบล็อกให้อยู่นะ แต่อย่างว่าครับทางด้านของแบงค์ชาตินะ มาในประเภทอย่างหนาตาลาช้างนะครับ ขยับเข้าไปครับยกสามแล้ว ต้องกล้านะครับ มีอะไรต้องออกมาเลยทางด้านของเพชรดำนะ โดนนี่อ้าวบวกบวกคืน โอ้ นับที่สองนะครับ มวยเคยชนะมาครับวันนี้กับวันนั้นจะเหมือนกันหรือเปล่านะฮะ สองหมื่นนะคู่นี้นะอ้าวไม่ปล่อยนาทีทองนะอ้าวกรรมการวรรณกิจจ้องนะครับ ยังสู้นะครับโอ้ สุดท้ายจบโดยแข้งนะฮะ โดนสะสมมาเยอะนะฮะกับทางด้านของเพชรดำนะ เทคนิคน็อกเอาท์ครับในยกที่สามนะ